สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ไปเที่ยว ล่องเรือนะครับผมล่องเรือกลางหนองหานนะครับผมหนองหานจังหวัดสกลนครนะครับผมไปกับลุงตูมตามนะครับผมนี่ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเกาะดอนสวรรค์นะครับเป็นเกาะขนาดใหญ่เป็นเกาะโบราณที่อยู่ในใจกลางหนองหานนะครับผม เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงเนาะเราก็มาดูบรรยากาศมาดูชมวิวก่อนนะครับผม ในบริเวณหนองหานก็จะมีเกาะเล็กเกาะน้อยเยอะมากเลยนะครับผม อย่างเช่นตัวนี้นะครับผม เป็นเกาะน้อยที่อยู่กลางหนองหานนะครับ ก็จะมีหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ใช่นะครับผมเป็นเกาะเล็กนะครับผม ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเกาะดอนสวรรค์นะครับที่เป้าหมายที่พวกเราจะไปนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเกาะดอนสวรรค์แล้วนะครับ นี่นะครับคือ เกาะดอนสวรรค์นะครับผม เกาะที่อยู่ใจกลางหนองหานนะครับ โอเคครับเรือก็กำลังจะเข้าไปจอดนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาจากเรือแล้วนะครับผม เข้ามาเหยียบ ดอนสวรรค์แล้วนะครับผม นี่นะครับ บริเวณดอนสวรรค์นะครับ เป็นเกาะใหญ่นะครับผม เกาะกลางน้ำนะครับผม ก็มีต้นไม้นะครับผม ต้นไม้สูงใหญ่ เยอะมากเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรไหม อุ้ย แม่งอย่างคือหลายแต่อันนี้
ครับผมถึงเกาะดอนสวรรค์แล้วนะครับ ระยะทางที่เราเดินเรือมาประมาณ 6 กิโลเมตรมาถึงเกาะดอนสวรรค์นะครับ เนื้อที่100 กว่าไร่นะครับ ทุกวันนี้ไม่มีพระสงฆ์จำวัดอยู่แล้วนะครับ เทศบาลก็มอบหมายให้ผมดูแลรักษาที่เกาะเป็นหูเป็นตาให้ท่านครับผม
อ๋อ เป็นผู้ดูแลเกาะ
ผมก็ เป็นผู้ดูแลเกาะครับผมชื่อว่าหนุ่มนะครับ
ดอนสวรรค์นะครับ
อ๋อคุณหนุ่มนะครับอันนี้ครับเป็นไกด์นำเที่ยวให้เรานะครับ
ครับผม เชิญครับครับผม เกาะดอนสวรรค์นะครับ เนื้อที่100 กว่าไร่นะครับคงเหลือ ก็ เป็นที่ก็คือมีการปฏิบัติธรรมซะส่วนใหญ่นะครับ มีการบวงสรวงต่างๆครับผมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาที่เกาะ เยอะแยะมากครับผม จุดแรกที่เราจะไปก็คือเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ที่สุดในเกาะดอนสวรรค์เชิญครับ ก็จะมีประวัติความเป็นมาก็คือสมัยก่อน ผู้เฒ่าผู้แก่จังหวัดสกลนคร ซึ่งท่านได้ลงมาสรงน้ำพระ เพื่อเป็นสิริมงคลในจุดนี้นะครับ ก็คือทางเทศบาล ได้พาผู้เฒ่าผู้แก่ลงมาสรงน้ำพระเทศกาลสงกรานต์ของไทยหรือว่าของปีใหม่ของไทยเราในจุดนี้นะครับ ครับผม ก็พระพุทธรูปมีมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายสืบทอดต่อๆกันมาครับผม นี่นะครับ
เดี๋ยวนะผมก็ ทำไมต้องถือไม้กวาดตลอดเวลาครับ
ครับก็คือเอาไว้กวาดพวกใบไม้แล้วก็อีกอย่างก็ป้องกันพวกสัตว์มีพิษก็คืออย่างเช่นงูนะครับงูจะเยอะมากในที่นี้ครับผม
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ
นี่นะครับส่วนใหญ่ก็มีการบวงสรวงต่างๆเมื่อเช้าก็มาอีกหนึ่งคณะครับผมมาจาก ก็คือ จังหวัด ก็ต่างจังหวัดประมาณนี้นะครับคนมาจากอุบลครับผม ต้นไม้ที่เราเห็นนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นต้นยางนายางป่าซึ่งอยู่หน้าเกาะดอนสวรรค์นะครับก็มีผ้าสี ที่เราเห็นห่อหุ้มต้นไม้ก็คือมีการบวชต้นไม้ประจำปีนะครับ ก็คือเขาได้ลงมาบนบานศาลกล่าวหรือว่าลงมาบวงสรวงต่างๆเขาก็มีการทำพิธีกรรมบวชต้นไม้เพื่อ แผ่เมตตาให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาหรือสิ่งสถิตอยู่บนต้นไม้ประมาณนี้นะครับ
มีเทวดา
ใช่ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราก็เข้ามาจุดนี้เนาะจุดที่สองครับ ครับจุดที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังนะครับสมัยก่อนนะครับยังไม่มีโบสถ์ใหม่สร้างอยู่นะครับสมัยก่อนก็คือเป็น อุโบสถก็ว่าได้อุโบสถโบราณเก่าแก่แล้วก็ ชั้นล่างอุโบสถ ก็จะมี เขาเรียกว่าใบเสมาใบเสมาก็คือแผ่นหินใหญ่แผ่นหินศิลาแลงก็มี ลายลักษณ์อักษรของตัวขอม ครับผมในสมัยก่อนนะครับแต่คราวนี้ท่านได้รื้อออกแล้วก็สร้างโบสถ์ใหม่ครอบของเก่านะครับ เทศบาลก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูป มาจาก9วัดในจังหวัดสกลนครมาไว้กราบไหว้บูชาที่โบสถ์ใหม่นี่นะครับสร้างพ.ศ. 2538 สร้างครอบของเก่าครับ ของระฆังที่เราเห็นนี้ก็คือ ชาวอุบลราชธานีแล้วก็ชาวอำนาจเจริญเขาได้ลงมาทำพิธีบวงสรวงก็คือ ลงมาบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าสมหวังปรารถนาเขาก็จะ อย่างเช่นทอง แล้วคราวนี้เขาก็ได้โชคก็คือ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่เขาก็มาถวายของระฆังนะครับ ไปดูสิมเก่าหรือเจดีย์เก่าแล้วก็บ่อน้ำครับผม ครับสิ่งนี้ประวัติความเป็นมาก็คือเจดีย์เก่าเจดีย์โบราณนะครับแต่ว่าจุดนี้ได้ถูกคนมารื้อขโมยพวกของโบราณแล้วครับแต่ว่าทางเทศบาลได้ก่อขึ้นใหม่
เป็นสมบัติโบราณ
ภาษาท้องถิ่นครับผมภาษาท้องถิ่นเขาเรียกว่าสิงเก่านะครับ
อ๋อ คือก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังมีอยู่ครับผมลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็มีคนมากราบไหว้เรื่อยๆครับผม แต่ก็มีความเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา ครับผม นานเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือนะครับผมอยากพูดให้ฟัง ประวัติความเป็นมานะครับในสมัยก่อนเส้นทางที่เราขับเรือมาเกาะดอนสวรรค์เนี่ยนะครับสามารถเดินมาได้นะครับเดินมาได้โดยที่ว่าไม่มีน้ำเลยนะครับช่วงที่เราขับเรือมาเกาะดอนสวรรค์จากฝั่งเมืองขึ้นมาเกาะดอนสวรรค์เพราะว่าสมัยก่อนประตูน้ำก่ำสุรวดียังไม่ได้สร้างขึ้นนะครับแม่น้ำหนองหานนี้เมื่อตกหน้าแล้งน้ำหนองหานของเราเนี่ยจะไหลลงร่องลำน้ำก่ำลงสู่น้ำโขงโดยธรรมชาตินะครับ ก็คือเส้นทางเราขับเรือมาในปัจจุบันเนี่ยสามารถเดินมาได้สมัยก่อนมาเกาะดอนสวรรค์ แล้วคราวนี้คนในสมัยก่อนนะ เขามองไปทิศตะวันออกก็คือเขาจะมองเห็นเศียรพระโผล่เหนือน้ำในสมัยก่อนนะครับเขาเรียกว่าหลุมใหญ่ภาษาท้องถิ่นในจุดนั้นหลุมใหญ่ก็คือสะดือหนองหานนะครับเป็นหลุมแอ่งกระทะที่ลึกที่สุดของหนองหานความลึก ในปัจจุบันนี้น่าจะอยู่ประมาณ 5-6 เมตรครับผมความลึกนะสมัยก่อนความลึกน่าจะอยู่ประมาณ 2-3 เมตรครับผมและคราวนี้ได้เห็นเศียรพระพุทธรูปโผล่เหนือน้ำ คราวนี้ถึงหูท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในสมัยก่อนท่านลงมาสำรวจแล้วก็เห็นว่ามีพระอยู่จริงได้มีการลงมาทำพิธีที่หน้าเกาะดอนสวรรค์เนี่ยนะครับซึ่งจะอัญเชิญนำพระที่อยู่ใต้น้ำนะขึ้นมาไว้สักการะบูชาที่เกาะดอนสวรรค์แต่ว่าลงมาทำพิธีในคราวนั้นนะบังเอิญว่าได้เกิดอาเพศ อยู่ดีๆก็เกิดพายุหมุนเกิดลมเกิดฝนทำให้พิธีที่จะมาอัญเชิญพระนะพังครับผม ในคราวนั้นท่านก็เลยเลิกล้มความตั้งใจที่จะนำพระขึ้นมานะครับตราบเท่าทุกวันนี้
ครับ
ก็ได้มีความเชื่อหรือสันนิษฐานว่าเป็น เมืองเก่าที่ถล่มลงไปว่ากันว่าอย่างนั้นครับผมก็รู้จักก็คือในสมัยนั้นนะผมก็ยังไม่ได้เกิดแต่ว่าคุณตาของผมก็คือคุณตาสอนท่านมาอยู่ในเหตุการณ์กับเขา ที่อัญเชิญพระนะท่านมาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยท่านก็เล่าให้ลูกหลานฟังนะครับความเป็นมา อ๋อครับ อันนี้ท่านสร้าง สำรองขึ้น ก็คือสร้างเพื่อ คล้ายๆว่า เขาเรียกว่า สร้าง ก็คือสำรองไว้ง่ายๆแต่ถ้าบ่อจริงจะอยู่ใต้น้ำนะครับทุกวันนี้น้ำได้ท่วมแล้ว
อ๋อ
ก็จะมีประวัติความเป็นมาเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะ ถ้าเราได้เข้าไปสักการะบูชาหลวงพ่อองค์แสนอยู่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร
พระธาตุเชิงชุม
เราจะเห็นบ่อลักษณะอย่างนี้อยู่หน้าวัดพระธาตุเชิงชุม
อ๋อตรงข้างหน้าวัดเนาะครับ
ใช่ครับมีรูปปั้นพญานาคล้อมรอบ ผู้เฒ่าผู้แก่บอกลูกหลานในสมัยก่อนนะครับก็คือเณรน้อยนะบังเอิญว่าได้ตักน้ำในสมัยก่อนทำคุถังที่เณรน้อยตักนะหล่นลงจากมือ หล่นลงในบ่อบังเอิญว่า คุถังอันนั้นนะได้มาโผล่จุดแรกก็คือสระพังทองนะครับ ทะลุมาหาสระพังทองจุดที่สองก็คือมาทะลุถึงหนองหาน ก็ เขาก็เลยพูดต่อๆกันว่า อุโมงค์นั้นก็คือหรือบ่อน้ำนั้นก็คือโพรงน้ำลอดโพรงน้ำลอดนี้ก็คืออุโมงค์ของเจ้าที่หรืออุโมงค์ของพญานาคเวลาปู่ท่านขึ้นไป จำศีลภาวนาหรือบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับสืบทอดต่อๆกันมาครับผม จุดนี้อีกจุดนะครับก็คือประวัติความเป็นมา ชาวเมืองสกลนครเนี่ยเขามีความเชื่อในตำนานเมืองหนองหานโลก ก็คือได้มีการลงมาทำพิธีบวงสรวงปู่ซึ่งปกปักรักษาอย่างที่พูดนะครับแม่น้ำหนองหาน ก็คือทุกวันนี้นะทั่วประเทศไทยนะครับโดยที่ว่าเขาจะมีเซนส์มีนิมิตของเขาณวันที่เท่านั้นเท่านี้ในแต่ละปีนะ เขาจะมารวมตัวกันที่เกาะดอนสวรรค์นี่แหละครับ บางคนเห็นหน้าค่าตากันแล้วร้องห่มร้องไห้ก็มีโอบกอดกันก็มีก็คือฉันพี่น้อง เขาระลึกชาติได้ว่าในอดีตชาติเขาเคยเกิดที่นี่เคยอยู่ในนี่เคยเป็นบริวารอยู่ในแม่น้ำหนองหานนะครับมาพบนี้ชาตินี้มาเกิดเป็นมนุษย์มาพบมาเจอกันแล้วก็มา พบกันอยู่ที่เกาะดอนสวรรค์นี้ก็ดีใจฉันพี่น้อง ทำกับข้าวกับปลาแบ่งปันกันกินแล้วก็ทำกระทงลงไปลอยกลางแม่น้ำหนองหานก็คือตรงพระใหญ่ที่ผมพูดให้ฟังนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นก็กลับขึ้นมาทำกับข้าวกับปลาแบ่งปันกันกินแล้วพูดคุยตามภาษา คน รู้จักกันตื่นเช้ามาก็แยกย้ายกลับจังหวัดใครจังหวัดมัน ส่วนใหญ่ก็มีแต่ข้าราชการนะครับก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อครับผม เส้นทางเราจะเดินไปนะครับก็คือ ทางไปเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ซึ่ง 7 ปีก่อนผมได้รับมอบหมายจากทางเทศบาลให้ลงมาปัดกวาดเกาะดอนสวรรค์คราวนี้ได้นอนพักที่ศาลาพระพุทธรูปเก่าแก่เผลอนอนหลับไปนะครับ ก็คือได้ฝันนะครับ ฝันว่ามีผู้หญิงสองตนมาปลุกให้ผมตื่น เมื่อผมตื่นลืมตาขึ้นมาเห็นหน้าของเขานะคล้ายๆกันเป็นผู้หญิงสองตน คนยังสาวครับ ท่านก็บอกผมว่า ท่านลงมาดูแลที่เกาะดอนสวรรค์นี้ก็ดีแล้ว ให้ท่านช่วยมานี่กับฉันหน่อย เขาก็จูงแขนของผมเดินตามทางเข้าไปครับผม เมื่อถึงบ้านของเขา อยู่ชั้นในครับ เขาก็บอกว่าอันนี้ก็คือบ้านของเขา เขาก็เอาน้ำเอาท่าให้ผมกิน ท่านก็บอกผมว่าให้เจ้าช่วยปัดกวาดตามเส้นทางที่ฉันพาเจ้าเดินเข้ามาเนี่ย เพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยท่านเที่ยวยากเที่ยวลำบากนะครับ ที่จะออกมากราบพระท่านบอกว่าอย่างนี้ เสร็จสับก็พูดคุยตามภาษาคนท้องถิ่นอยู่ที่นี่ แล้วท่านก็กลับออกมาส่งผมนะครับ อันนี้ก็คือในความฝัน เมื่อผมตื่นขึ้นมานะครับ คราวนี้ผมเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้หัวหน้าเทศบาลที่ว่าจ้างให้ผมลงมาดูแลที่เกาะดอนสวรรค์ คราวนี้ท่านก็ ประสานงานกับเทศบาลก็ช่วยกันถางป่าเข้าไป ก็ไปเจอต้นไม้ใหญ่สองต้น แล้วก็ศาลหลังเล็กๆ ครับผม
โอ้มีศาลอยู่แล้วด้วยนะครับ
แม่นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับ สมัยก่อนแล้ว แล้วคราวนี้ ทางเทศบาลก็ได้อัญเชิญร่างทรงนะครับ มาประทับทรงก็เลยรู้ว่าเป็นนางตะเคียนนะครับ ชื่อของท่านก็คือเจ้าแม่ทองศรีวิลาลัยกับทองศรีวิลานีก็เป็นสองพี่น้องเป็นฝาแฝดซึ่งท่านปกปักรักษาอยู่ที่นั่นนะครับ ชื่อของแม่เจ้าแม่ทองศรีวิลาลัยกับทองศรีวิลานีนะครับ เป็นสองพี่น้อง ซึ่งที่ผมในความฝันของผมเนี่ยเข้ามาจะมีบ้านอยู่หนึ่งหลังอยู่ที่นี่นะซึ่งเป็นบ้านไม้บ้านโบราณ ท่านก็อยู่ด้วยกันสองพี่น้อง ท่านก็ปกปักรักษาที่นี่
แล้วบ้านโบราณตอนนั้นยังอยู่ไหมครับ
ก็ คือได้มีการย้ายก็คือ ทางวัดภูศรีตำบลเหล่าบัวแดงได้ลงมาอัญเชิญขอบ้านหลังเดิมนะไปไว้ที่วัดภูศรีตำบลเหล่าบัวแดงนะครับ หลังแรกที่เรามองเห็น ซึ่งหลังนั้นใกล้จะผุจะพังแล้วครับ แต่อันนี้ก็ทางเทศบาลได้มาถวายให้ใหม่ครับผม จุดธูปก่อนเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นศาลเก่า ซึ่งศาลเป็นที่เขามาถวายเจ้าแม่ตะเคียน ครับ แล้วก็ต้นตะเคียนใหญ่ที่โค่นไป ครับ ก็โค่นไปนานแล้วนะครับ น่าจะอยู่ประมาณหลายร้อยปีครับผม ซึ่งเป็นไม้โบราณ อยู่จุดนี้อยู่ด้านหลังของแม่ตะเคียน ซึ่งยัง ยืนต้นอยู่ครับผม เพราะว่าในกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มดงตะเคียนก็ว่าได้ ในเฉพาะกลุ่มนี้แหละครับ ในเนื้อที่ประมาณไร่เศษๆแถวนี้นะ ครับผม เป็นดงตะเคียน ครับผม
บ่มีคนมาอีกแล้วว่า
บ่ครับ อาจสิมีอยู่ครับ
โอเคครับ
มีเขากับบ่ต้องของเฮานะครับ
ก็ จะ
เพราะว่าถ้าสิมีก็สิมีนักท่องเที่ยว
เดิน รอบ รอบเกาะดอนสวรรค์นะครับผม
อันนี้ก็ทำเส้นทางลัดนะครับเพื่อสำรวจธรรมชาติ
อ๋อเป็นเส้นทางลัดนะครับผม
ครับผมของกลุ่ม
สำรวจธรรมชาตินะครับ
ครับ เป็นดอกไม้เลยนะ ดอกไม้ป่า
โอ้มี ดอกไม้ป่านะครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเส้นทางซึ่งเป็นเส้นทางเดินรอบเกาะเลยนะครับ
ตามเส้นทางนี้นะเลยเนาะครับ
ในระยะทางใช่ครับประมาณ กิโลครึ่งถึง2กิโลประมาณนี้นะครับ ระยะทาง2กิโลเมตรครับ อันนี้ เราย่นระยะนะครับ เป็นการยกระดับครับผมของเส้นทาง จะเป็นการยกระดับแบบนี้เป็นสะพานแบบนี้อยู่ประมาณ 4-5 จุดรอบเกาะครับผม เกาะดอนสวรรค์ก็จะมีพวกสัตว์ป่าก็จะมีพวกกระรอกกระแตไก่ป่าแม้กระทั่งนกหนูงู ครับผมเยอะมาก เยอะที่สุดก็คือนกครับ เป็นแหล่งชุกชุมของนกนานาชนิดก็คือเพิ่นมานอนมาพักอาศัยอยู่ที่นี่ครับผม เพราะว่าบ่มีคนมารบกวนเพิ่นครับผม ถ้าย่างไปพ้นมาก็อ้อมเกาะเลยครับผม แต่ระยะทางประมาณ น่าจะอยู่ประมาณ2กิโล2กิโลครับ อันนี้ก็เป็นเสาบ้านโบราณ ซึ่ง เสาบ้านก็คือหรือว่าเสากุฏิ ของพระสงฆ์ในสมัยก่อนโน้นแหละครับ เมื่อเพิ่นมาปรากฏปฏิบัติธรรมอยู่ เพิ่นมาปรากฏอยู่ในกุฏิในนี่สมัยก่อนจะมีกุฏิ ครับผม ซึ่งเวลาญาติโยมมาเพิ่นก็ มาให้ศีลให้พรอยู่ในนี่ก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อ ปีละ4-5 ต้นได้เลย
ต้นใหญ่
อันนี้ต้น ก็คือกาฝาก
โอเคครับ ตอนนี้ก็ เราก็ได้ทำการเดินรอบ เกาะดอนสวรรค์นะครับผมเกาะดอนสวรรค์ที่อยู่ใจกลาง ของบึงหนองหานนะครับผมที่อยู่ในตัวสกลนครนะครับผม เกาะดอนสวรรค์นี้ ประมาณพื้นที่ประมาณ100ไร่ได้เลยนะครับผม ถ้าจะเดินให้ทั่วนะครับผมก็ ประมาณ2 กิโลกว่านะครับ สิ่งปลูกสร้างอย่างนี้นะครับ จะเป็น ที่ตั้งพระพุทธรูปเก่านะครับผม ตอนนี้ก็ได้อัญเชิญเข้าไปไว้ใน ตัวโบสถ์แล้วนะครับ
ครับ ถ้าเราได้ เข้ามาสักการะบูชา ก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือเกาะดอนสวรรค์เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมพูดจุดแรกก็คือพระพุทธรูปที่เก่าแก่ และจุดที่สองก็คือที่โบสถ์ใหม่ก็คือเป็นเจดีย์เก่าหรือสิมเก่า แล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ชั้นในเข้าไปก็เป็นเจ้าแม่ตะเคียนคู่ อย่างที่ผมพูดนะครับ มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเกาะดอนสวรรค์นะครับ ถ้าใครได้มาก็ ลองมาขอพรขอโชคหรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้พวกเรามีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็จบคลิปนี้แล้วนะครับผมเกาะดอนสวรรค์นะครับผมที่อยู่ใจกลางหนองหานเมืองสกลนครนะครับ
คุยก็ไป
บรรยากาศก็ อากาศดีนะครับผมลมเย็น ลมจะแรงเป็นบางช่วงนะครับผม บริเวณข้างในก็ อย่างที่ผมถ่ายนะครับผม เงียบสงบครับผมอากาศเย็นดีนะครับ ขนาดข้างในนะครับมีต้นไม้เยอะนะครับผมต้นไม้เยอะก็ ลมยังพัดแบบ อธิบายไม่ถูกครับผมพัดแรงมากเลยนะครับ มุมข้างหลังผมก็จะเป็นหนองหานนะครับ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับผมเดี๋ยว กดติดตามไว้นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อว่าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะเดี๋ยว คอยติดตามนะครับว่าคลิปต่อไปเนี่ยผมจะเอาอะไรมาลงนะครับผม เยี่ยมครับ นี่นะครับ ก่อนถึงฝั่งนะครับก็จะมีต้นบัวนะครับผมนี่ ต้นบัวดอกบัวนะครับสวยๆเลยนะครับ